เขาจะรู้สึกตัวว่าเขาดีขึ้นก็ได้
เดี๋ยวมาไล่อีกทีหนึ่งพ่อกินน้ำอุ่นแล้วสองแก้ว
เออ
แต่ว่าถ้าแทนที่จะใช้เก้าอี้อาจจะเป็นใช้ไม้เท้าซึ่งคล่องตัวกว่า มีคนเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะค่ะจากที่ลุกไม่ได้เลยที่ที่อยู่สตูลไปเป่าให้เขาคนสตูลนะคะเขาดีขึ้น
เอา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 อีกรอบหนึ่ง
ไปเป่าห้าชั่วโมงเขาใช้ไปห้าชั่วโมง
เอาอีกรอบหนึ่งนะกลับ
เออเอาอีกรอบ
ตอนนี้เขา
มานั่งคุย
แล้วแล้วก็
เดินได้แล้ว
นั่งคุยกันแล้วค่อยว่ากัน
ค่อยกลับมานั่งคุย
พี่พี่หรอเจียวพอดีญี่ปุ่นก็สั่งเครื่อง ทางญี่ปุ่นสั่งเครื่องจุ๊บขอนี่หน่อยด้วยค่ะ ขอกุญแจรถ
ดูกับพ่อดูกับพ่อ โทษโทษโทษ ไปดูแลท่านก่อน
ทางญี่ปุ่นก็ใช้ไฟร้อยสิบโวลต์เราต้องไปดูแบตโม
มามาพ่อ นี่นะฮะก็อย่างที่เห็นนะ ผมเดินทางมาที่จังหวัด
สมุทรสงครามสงคราม
สมุทรสงคราม
สมุทรสงครามนะ
สงคราม
ศูนย์เรียนรู้
ศูนย์เรียนรู้
บ้านสารพี
ที่นี้บอกได้เลยนะครับว่าเป็นเป็นสถานที่น่ามาเที่ยวและน่าเรียนรู้จริงๆแล้วก็เจ้าของคือคุณพ่อนี่นะ
หลายเดือนมากนะคะซื้อเป็นเจ้าของอยู่แต่มา ของเราสองร้อยยี่สิบบ้านเรา
คุณพ่อ แล้ว
นิยม
แต่ญี่ปุ่นร้อยสิบเพราะนั้นบริษัทแม่ก็จะเปิดไปที่ญี่ปุ่น
คุณพ่อนิยมนะ คุณพ่อนิยมบอกว่าอาการที่เป็นอยู่มากี่ปีแล้วพ่อ
สามสามปีกว่า
สามปีกว่าๆนะครับอาการที่คุณพ่อบอกได้เลยว่า
ตอนนี้เกือบห้าสิบประเทศแล้วค่ะหมายถึงว่าแต่ละประเทศนะในโลกนี้นะ
ท่านเองก็บอกว่าปกติสมัยก่อนเนี่ย ร่างกายก็เดินเหินไปไหนก็สะดวกสบายพอมาเป็นอย่างนี้ก็
บริษัทเปิดทั่วโลกนะคุณเปิดมาปีกว่า
ทำให้ ท่านเองหดหู่กับเกี่ยวกับร่างกายที่เป็น
แต่ในเมืองไทยเข้าหลายเดือนแล้วยัง
เออ
นะครับแล้วท่านเองก็หวังอย่างยิ่งว่าสักวันหนึ่ง
เดี๋ยวตู้จะมาต่อ
อาจจะมีเรื่องราวต่างๆที่ดีๆเข้ามาในชีวิตท่าน
ไม่ยาก
วันนี้นะครับผมได้เดินทางมาด้วยเครื่อง itera care นะครับมาพิสูจน์แล้วว่าหลังจากที่ได้ใช้ตรงนี้ประมาณเกือบถึงชั่วโมงพ่อก็เดินได้อย่างที่เห็นนะคุณพ่อเนาะนะครับถึงแม้ว่ายังไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ผมบอกได้เลยว่ามันสามารถที่จะดูแลฟื้นฟูร่างกายชีวิตของเราให้ดีขึ้นตามลำดับนะครับขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้พ่อเดินต่อเลยครับเดินต่อ
เออ เดี๋ยวแค่นวด
อันนั้นออกไปตรงหน้าหนูจะได้
ครั้งสองแล้ววิ่งได้เลย
วิ่งได้กระโดดเลย
ใช่ไหมคะ อันนี้ออกไปได้ใช่ไหมคะทางนี้
ได้จ้าเนี่ยได้จ้ะ
พอดีจะไปที่จอดรถ
เข้าทางนู้น
นู้นเดี๋ยว
เข้าหลัง
โอ้โห